เจี๊ยบ พิจิตตรา ร้อยเรียงถ้อยคำหวานที่อัดเต็มไปด้วยความรัก อวยพรวันเกิดสามีบอย พีซเมคเกอร์ อยู่เคียงข้างในยามสุข และทุกข์มาด้วยกันทุกวินาทีสำหรับคู่ของนักร้องหนุ่มบอย พีซเมคเกอร์ กับนักแสดงสาวเจี๊ยบ พิจิตตรา ซึ่งในปีนี้ก็ได้เวียนมาครบรอบวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มบอยอีกครั้ง โดยในปีนี้เจ้าตัวของงดจัดงานฉลองวันเกิดใดๆทั้งสิ้น แต่ขอจัดส่งกำลังใจไปแทนในรูปแบบของอาหารยังชีพ ไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด-19 อย่างต่อเนื่องด้วยใจ ที่ตอนนี้รถกับข้าวบอยเจี๊ยบได้ส่งมอบไปถึง 125 ชุมชน ผู้ได้รับความช่วยเหลือกว่า 60,000 คนแล้ว และงานนี้หนุ่มบอยยังเผยว่าความพิเศษวันเกิดในทุกๆปีของตัวเองนั้น มีความสุขทุกปีอยู่แล้ว เพราะมีภรรยาที่แสนดีอย่างเจี๊ยบ พิจิตตรา และครอบครัว เพียงเท่านี้ก็คือของขวัญที่วิเศษที่สุดแล้ว แต่ที่ยิ่งทำให้หนุ่มบอยยิ้มแก้มปริจนแทบหุบไม่ลง ก็เมื่อได้เห็นคำอวยพรที่ภรรยาสุดที่รักเจี๊ยบ พิจิตตรา ได้ร้อยเรียงถ้อยคำหวานที่อัดเต็มไปด้วยความรัก อวยพรวันเกิดสามีที่สุดซึ้ง ได้อิ่มเอมหัวใจแบบนี้ วันเกิดปีนี้ขอให้พี่บอยสุขกับสิ่งที่ลงมือทำ สุขกับสิ่งที่ได้ให้อย่างที่พี่บอยตั้งใจทำรถกับข้าว จากประโยชน์ที่เรานั่งกินข้าวแล้วคุยกันว่า เรารู้นี่เวลาไม่มีกินมันเป็นยังไง หลังจากประโยคนี้จนถึงวันนี้รถครบ 3 เดือน 125 ชุมชนแล้ว ที่พี่บอยได้ช่วยคนให้อิ่มท้อง เจี๊ยบเชื่อว่าหลายๆ คน หลายๆ ครอบครัว มีความสุขกับสิ่งที่พี่บอยได้ตั้งใจทำในครั้งนี้เช่นกัน และอยากให้พี่บอยได้รับความสุขนี้กลับไปในวันเกิดด้วยค่ะ ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามากดไลค์หัวใจรัวๆ พร้อมยังเข้ามาอวยพรวันเกิดหนุ่มบอยกันถล่มไอจีเลยจ้า